สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาะล้านกัน โดยแบบฉบับของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก่อนออกจากซอยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องให้พ่อไปส่งนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเราจะต้องไปขึ้นรถสองแถวตรงไหน มีจุดตรงไหนบ้างที่เรารู้นะคะ เผื่อว่ามีคนที่อยากจะมานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะควรจะต้องขึ้นรถสองแถวตรงไหนถึงจะถูกสีนะคะ แต่เราเนี่ยยังไม่เคยขึ้นสองแถวที่ไปจนถึงจอดท่าเรือเลยนะคะ แต่เหมือนว่าจะมีต่อนะคะ เหมือนจะมีรถสองแถวเนี่ยต่อเข้าไป แต่เราเดินตลอดนะคะ ทุกครั้งที่เราไปเกาะล้านนะคะ แล้วที่พีคมากเลยนะคะ การไปเกาะล้านในครั้งนี้เนี่ยคือเราไปกันแบบงงๆนะคะ ไปแบบงงๆมาก เพราะว่าวันนี้วันที่ 9 กุมภานะคะ เราเนี่ยได้แชทจากพี่นะคะ วันที่ 7 กุมภานะคะ ว่าวันที่ 9 เนี่ยว่างไหมเนี่ยจองที่พักไว้ตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วแล้วนะ แบบไปเที่ยวแทนหน่อยได้ไหมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ว่าง เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะประมาณสัก 9 โมง เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปถึงแหลมเนี่ยประมาณสักเที่ยงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะข้ามเรือไปประมาณบ่ายนะ แล้วก็จะเอาพวกเนี่ยอุปกรณ์ถ่ายนะคะ ไปด้วยนะคะ power bank นะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไปทะเลก็ต้องมีกันแดดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกครีมต่างๆ ที่เราต้องใช้นะคะ ภายใน1คืนนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องมี iPad นะคะ ไปทำงานนะคะ เผื่อว่านะคะ เผื่อว่าจะได้ทำและสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นะคะ ในการไปทะเลก็คือหมวกนะคะ ตอนนี้เนี่ยนัดก็ได้ขายหมวกมือสองอยู่นะคะ ชื่อร้านว่า Sale to Hand by Nut นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากได้หมวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ มีหมวกมีเสื้อนะคะ แล้วแต่นะคะ ว่าจะมีของอะไรมานะคะ เราก็จะใส่ไว้ใน IG Facebook หรือว่า Shopee นะคะ มี3ช่องทางนะคะ ที่เราขายอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่ก็หมวกที่เพิ่งซักเมื่อวานนะคะ มี bucket ด้วย เพิ่งได้ bucket มา3ใบนะคะ ก็คิดอยู่ว่าจะใส่ bucket ไปดีไหม หรือว่าจะใส่เป็นหมวกแก๊ปไป หมวกแก๊ปก็น่าจะเล็งๆเป็นใบนี้นะคะ ว่าจะเอาไป ตัวป่วนของเรามาแล้วนะคะ ตัวป่วน เงี้ยว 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 น้องมีหนวดด้วยนะ มีหนวดเป็นของตัวเอง เห็นไหม แล้วก็มาลงรถสองแถวตรง ถนนพัทยาใต้นะคะเพื่อที่จะนั่งรถสองแถวคันสี ส้มเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนยังไม่มาเราก็เลยต้องนั่งสองแถวไปเทอร์มินอลก่อนนะคะไปหาข้าวกินมันลีลาอยู่ กดกิ่งไกลไปหน่อยเลยต้องเดินเลย สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวเพื่อนจะมารับนะคะเพราะว่า มาเดินทางจากบ้านมาลำบากนะก็เลยแบบต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมาอยู่ดีแล้วทำไมไม่ให้ฉันนั่งสองแถวต่อเดียวมาลงที่พัทยาเหนือเลยเนี่ย ก็คนจอมลีลานะคะกว่าจะมาก็เนาะ กูหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว หากินข้าวเถอะเราไม่ทันแล้วรอบบ่ายสอง
ไปสปีดโบ๊ท
เรามาไม่ทันเรือรอบบ่ายสองนะคะก็เลยมานั่งรอกินข้าวก่อน แล้วก็ซื้อโกโก้ไปแก้วหนึ่ง50 บาทนะคะมีน้ำเปล่าขวดหนึ่ง7 บาท ค่าข้าว60 บาท ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ กว่าจะได้ขึ้นเรือนี่โหเราถ่ายเกือบเมมเต็มแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปเอารถนะคะ เพราะว่า ทางที่เราพักเขามีรถมอเตอร์ไซค์ให้ เดี๋ยวต้องโทรหาเขานะ ชื่อโรงแรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูห้องกันว่าเป็นไง แต่เหมือนห้องจะเป็นแบบปูนเปลือยนะ
มันใช่หรือไม่ใช่
ตอนนี้คือมีปัญหานิดหน่อยนะคะ คือหาชื่อคนจองไม่เจอ รถกอล์ฟมารับก่อน ได้ห้องที่5นะคะ ห้องก็จะเป็นแบบห้องปูนเปลือยนะคะ นี่แบบนี้ เห็นดูห้องน้ำไหม นี้จะเป็นที่แขวนผ้าฮะ แสนเหนื่อยนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เอนหลังสักที เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเอารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปหาดนะคะ ว่าจะไปแช่น้ำทะเลสักหน่อยนะ แต่เราจะไปแช่น้ำทะเลกันนะคะ เพราะร้อนมากเลย อ้าว น้องไม่เล่นน้ำแล้วเหรอ
กูถ่ายฟิล์มได้
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหาดแสมนะคะ ตอนที่เราเคยมาครั้งก่อนๆน่ะจะมีเก้าอี้ตั้งเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาเก็บกันไปเยอะเนาะ เพราะด้วยสถานการณ์ที่แบบไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวนะคะ และ signature ก็คือตึกรูปปลากระเบนนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดมากในรูปที่เวลาเรา search หาเกาะบนเกาะล้านเนี่ยก็จะเจอนะคะ ตึกที่เป็นรูปปลากระเบน หาดตาแหวนนะคะอันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าทุกทีที่เราเคยมานะ วันนี้คนน้อยมากเลย น่าจะเป็นเพราะวันธรรมดาด้วยนะคะ เราลองมาเดินตลาดบนเกาะล้านดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อกี้ไปแวะเซเว่นคือบานปลายเลย ก็จะมีร้านซีฟู้ดด้วยนะคะ เหมือนมึงห่อฟางอ่ะ ก็หนักอยู่
ไข่เจียวในนี้ไข่แค่สองฟองใช่ปะ
เสียหายเยอะอยู่นะคะ ในกล่องนี้เนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่บานปลายแต่ที่ไหนได้บานปลายมาก วันนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะนี่เราเพิ่งจะมากินเบรคฟาสต์ กินอาหารเช้านะคะ ตอนนี้อยู่หาดตายายนะคะ ปกติเราไม่เคยมาหาดนี้เลยนะ ทางมานี่ค่อนข้างแบบเป็นรูเล็กๆมากเลย น้ำทะเลใสมากเลยนะคะ เช้าเช้าแบบนี้ วันนี้เราก็ต้องกลับ
แล้วนะคะ มาแบบรวดเร็วมาก รวดเร็วทันใจมาก อยู่นี่ไม่ถึงแบบ 24 ชั่วโมง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Nut Subheyo ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย